ตอนนี้นะคะวัดอรุณอยู่ทางนี้เลยทุกคน สวยงาม มากๆเลย เอามาช่องภาพภูมิมุค่อยกันในกูแกสวัสดีนะคะ สวัสดียามเช้าของวันนี้ <laughs> ก็แอปปอก็จะขอแต่งตัวนะคะ แล้วก็จะไปกินอาหารเช้าที่โรงแรมแล้วพอดีว่าโรงแรมเขาก็จะอาหารเช้าไว้นะคะเป็นบุฟเฟ่ต์เนาะก็ถ้าอยากรู้ว่าเป็นยังไงนะคะต้องไปติดตามนะคะ ตอนนี้แอปปอก็ขอเป่าผมก่อน เพราะว่า แบบอะไรนะ ต้องสวยไว้ก่อน <laughs> สวยไว้ก่อน สวยไว้ก่อนแม่สนไว้อะแน่ <laughs> เดี๋ยวจะแปลงโฉมกันค่ะ ไปเจอกันที่ร้านอาหาร ไม่ใช่สิ เจอกันตอนแปลงโฉมเสร็จ ลาลาลา ค่ะทุกคนคะตอนนี้นะคะ ก็เปลี่ยนแปลงโฉมเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะไปกินข้าวกันข้าวเช้านะคะ ก่อนที่จะเดินทางไปกันต่อ เดี๋ยวกดลิฟต์ก่อน เมื่อคืนคือนอนหลับสบายมากหลับปุ๋ยเลยค่ะทุกคนกินอิ่มแล้วก็นอน <laughs> ตื่นมาหน้าป่อง <laughs> กินเยอะเกินอีนะ ตอนนี้นะคะก็ ถึงที่นั่งกินข้าวแล้วนะคะ ก็จะไปสั่งอาหารกินดูกับข้าวยามเช้านะคะนี่อะไรอ่ะ เปิดตรงนี้โอ้อันนี้จะเป็นข้าวผัดนะคะ เดี๋ยวแอปปอจะเอาถ้วย นี่เราจะตักข้าวผัดมาก่อน สีนิดหน่อยอ๋อ มันจะมี ฮอทดอกนะคะฮอทดอกไส้กรอกสิ แล้วก็แฮม ต้มนะคะ นี่ มาค่ะ ตอนนี้นะคะ ก็เชฟเขามาแล้วค่ะ ไข่ดาวนะคะ ร้อนๆเลย ร้อนๆจากเตาค่ะปอก็จะเอาไป สองฟอง เราต้องกินโปรตีนนะคะ เราจะได้มีพลังงานในการแอว นี่ก็จะเป็นน้ำส้มนะคะ กินน้ำส้มนะ น้ำนางเอก หัวใจมาฝากนะคะ แตงโมรูปหัวใจ น่ารัก นี่ สามติ่งพอละ นี่ก็จะเป็น แก้วมังกร แก้วมังกรกระชอก ถึงเวลากินข้าวแล้วนะคะ นี่ ขอกินก่อนนะคะจะอิตาลากิมาส <laughs> ประเดิมด้วยข้าวผัด ยา อร่อย อร่อยมาก วันนี้นะคะก็แต่งเป็นธีมสาวดอยอีกครั้งสาวกะเหรี่ยงนะคะก็ต้องใส่ชุดกะเหรี่ยงไม่ใส่ไม่ได้ <laughs> นี่ก็จะใส่ฮอทดอกลงไปนะคะไส้กรอกอยู่ชอบพูดว่าฮอทดอกอร่อยอร่อย ก็ตอนนี้นะคะจะเดินทางไปที่วัดอรุณเนาะก็เดี๋ยวจะไปที่ท่าเรือราชวงศ์ก่อนนะคะก็จะเดินตรงไปที่สี่แยกไฟแดงนะคะเขาบอกว่าแค่ถึงนู้นแล้วก็ค่อยเลี้ยวซ้ายนะคะเราก็จะเจอท่าเรือราชวงศ์ โอ้ห้างทองไปสวยมากเลย ข้ามถนนนะคะโอ้โห นี่นะคะก็มาเจออันนี้เขาขายรองเท้านะคะโอ้โหเยอะเลย โอ้โหทุกคนนี่ ออกมาถึงตรงนี้นะคะตรงนี้โอ้ ใหญ่มากเลยแต่ว่าร้านเห็นป้ายนะคะน่าจะเป็นร้านใหญ่มากเลยเพราะว่าตรงที่พอเดินร้านก็มีแต่ร้านนี้ แล้วก็เดินทางมาถึงท่าเรือราชวงศ์นะคะหรือว่าท่าน้ำนั่นเองเดี๋ยวปอจะแวะซื้อดอกไม้ก่อนนะคะเพื่อที่จะเอาไปไหว้พระนะคะทุกคนได้เที่ยวแล้วก็อิ่มบุญด้วยว่าเดินมาตั้งแต่เยาวราชนะคะแล้วก็เดินมาถึงที่ท่าเรือนี้ก็ไกลไม่ไกลไม่ไกลไม่ <laughs> ไกลไม่ไกลนะคะแต่ก็ไกลอยู่ <laughs> เดี๋ยวไปซื้อของกันค่ะ นี่นะคะก็จะซื้อดอกไม้ไปไหว้พระก่อนเดี๋ยวจะเอาสองพวงนี้ เอาสองพวงนี้ค่ะนะคะตรงนี้นะคะก็จะเป็นท่าเรือราชวงศ์นะคะก็จะเดี๋ยวเราจะเข้าไปซื้อตั๋วแล้วก็เข้าไปนั่งเรือตรงนี้ ทุกคนนี่ท่าเรือแม่น้ำเจ้าพระยานะคะว้าว ไปวัดอรุณ 5 บาทจ้ะ ค่ะทุกคนคะก็ได้ตั๋วมาแล้วนะคะก็จะนั่งเรือไปที่วัดอรุณโอ้โหนี่จะเป็น แม่น้ำเจ้าพระยา หลั่งไหลมาจากสีซ้ายนะ ค่ะก็จะเป็นท่าเรือราชวงศ์นะคะก็เดินทางไปทางนี้เลย ค่ะ แบบได้มานั่งดูวิวบรรยากาศของแม่น้ำเจ้าพระยานะคะดีมากๆเลยแม่น้ำใหญ่มาก ตอนนี้นะคะวัดอรุณอยู่ทางนี้เลยทุกคนนี่ ตอนนี้ก็ถึงแล้วนะคะท่าเรือวัดอรุณโอ้โหทุกคนนี่สวยมากๆเลยอ่ะเดี๋ยวเราจะได้เข้าไปแล้วนะคะว้าว ค่ะทุกคนคะตอนนี้ก็ถึงแล้วนะคะวัดอรุณนั่งจากเยาวราชนะคะมาลง ท่าเรือที่นี่เนาะก็คือเดินทางสะดวกมากก็คือแบบใช้เท้าเดินก็ได้ค่ะไม่เสียเงินไม่ใช่คือไม่แพงนะคะแค่15 บาทก็มาถึงวัดอรุณแล้วอ่ะแล้วก็วิวก็สวยมากๆเลยด้วยที่แม่น้ำเจ้าพระยานะคะนี่เดี๋ยวเราก็จะลงเข้าไปยังวัดอรุณนะคะทุกคน เดินเข้าไปนะคะ ค่ะทุกคนคะตอนนี้นะคะก็เข้ามายังด้านในวัดแล้วนะคะนี่สวยงามมากๆเลยนี่จะเป็นแบบพระเจดีย์ที่วัดอรุณนะคะก็จะเป็นศิลปะของรัตนโกสินทร์นะคะนี่ สมัยรัชกาลที่1นะคะได้สร้างไว้แล้วก็รัชกาลที่2เนี่ยสร้างต่อนะคะจนสร้างเสร็จ คือสวยงามมากๆเลยศิลปะชั้นเอกเลยนะคะ เดี๋ยวจะพาเดินเข้าไปดูด้านในใกล้ๆนะคะจะบอกว่าเป็นครั้งแรกเลยนะที่อาปอได้มาที่วัดอรุณนะคะก็คือหลังจากที่นั่งเรือมาเนาะแล้วพอได้เห็นวัดอรุณอะ สวยงามมากสมกับคำที่แบบอะไรนะสมกับการรอคอยที่ได้มาที่วัดแห่งนี้นะคะ สวยจริงๆอ่ะโอ้โหคือเขาออกมาทำออกมาได้ดีมากๆเลยอ่ะ โห โห พาเดินเข้าไปด้านในค่ะ เดินเข้าไปยังวัดอรุณกัน โอ้โห วัดใหญ่มากเลยดี นี่นะคะก็อันนี้จะเป็นป้ายนะคะประวัติความเป็นมาของวัดอรุณนะคะปอก็จะมาบอกให้ฟังคร่าวๆนิดเดียว <laughs> อันนี้เขาบอกว่าวัดอรุณราชวรารามเนี่ย Temple of Dawn has over 300 years of history นะคะก็คือเป็นวัดที่มีมากว่า 300 กว่าปีแล้วนะคะมีมายาวนานอยู่เนาะ This ancient temple had existed since the period of Ayutthaya Kingdom ก็วัดนี้นะคะเนี่ยตั้งมาตั้งแต่สมัยอยุธยาเลยนะคะถ้าเสริมก็คือมีมาตั้งแต่อยุธยาเลยแล้วก็ได้รัชกาลที่1นะคะได้มาสร้างไว้ต่อแล้วก็รัชกาลที่2นะคะเป็นผู้สร้างเสร็จนะคะ อันนี้จะบอกว่า its original name was วัดมะกอกนะคะอ๋อก็คือวัด อรุณนะคะชื่อดั้งเดิมเนี่ยเขาชื่อว่าวัดมะกอกนะคะทุกคนสาเหตุที่วัดมะกอกเนี่ยก็อาจจะเพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยมีต้นมะกอกเยอะนะคะก็เลยตั้งชื่อว่าวัดมะกอกซึ่งมันแน่นอนอยู่แล้วเพราะว่าแบบคนไทยนะคะสมัยก่อนใช่ไหมถ้าสมมติว่ามีที่ไหนแบบ มีต้นไม้อะไรเยอะเขาก็จะตั้งชื่อตามต้นไม้นะคะ ถ้ามีที่ไหนแบบเยอะๆอย่างที่แอร์ปออยู่อะสวนดอกอย่างเงี้ย คือเมื่อก่อนมันเป็นสวนดอกไม้ไงคะเขาก็เลยเรียกว่าสวนดอกจนถึงปัจจุบันนะคะ อันนี้เป็นต้นมะกอกเนี่ยก็น่าจะเป็น เอ้ยไม่ใช่วัดมะกอกเนี่ยก็น่าจะมีต้นมะกอกนะคะ ใช่เลย และจึงได้เปลี่ยนชื่อมาเป็นวัดอรุณในปัจจุบันนะคะ ค่ะทุกคนคะเดี๋ยวจะพาเดินขึ้นไป ด้านบนกัน นี่ ไปดูใกล้ๆ โอ้ นี่เลย สถาปัตยกรรมชั้นเอกในสมัยรัตนโกสินทร์ สวยงามมาก โอ้ อันนี้จะเป็นจานใช่ไหมเขาทำแปลกๆแล้วเขาก็มา สร้างเป็นแบบนี้นะคะ โอ้สวยอ่ะ สวยมาก ขึ้นไปต่อนะคะ ว้าว สวยมาก ถ้าขึ้นไปถ่ายจุดด้านบนนะคะ จะสวยมากๆเลยเพราะว่าวิวมันได้มาก ว้าว โอ้ตรงนี้สวยมาก คุณ โอ้โห วัดอรุณนะคะ คือแบบมอง ถ้ามองไปอีกฝั่งหนึ่งจะเห็นเป็นแม่น้ำเจ้าพระยาเลยอะ สวยงาม มากๆเลย เหมือนอยู่อะไรนะ <laughs> เหมือนได้อยู่บนฟ้าบนสวรรค์อะไรประมาณนี้ไหม <laughs> เพราะว่าโอ้โหมันเห็นแบบวิวท้องฟ้าตัดกับ ตัวที่เขาสร้างนะคะ สวยมาก ค่ะทุกคนคะปอก็ขอมานั่งชมบรรยากาศที่จุดนี้ก่อนนะคะ สวยงามมากๆเลยปอชอบมากยิ่งมองขึ้นไปด้านบนนะคะ ตัดกับแสงพระอาทิตย์นะคะ เป็นอะไรที่วิเศษกับสายตามากๆเลย ค่ะก็จะเดินให้รอบๆเลยนะคะ ที่วัดอรุณนี้ค่ะโอ้ตรงข้างนอกเนี่ยก็จะเป็นศาลาวิหารใหญ่นะคะ อยู่ตรงด้านนอกบริเวณนี้นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นจุดตรงกลางเนาะ จุดแลนด์มาร์กเลยก็ว่าได้ นี่เดินให้รอบเลยค่ะทุกคน มาทั้งทีต้องเดินให้หมด <laughs> นี่นะคะ สวยงามมาก เดี๋ยวเราก็ลงไปแล้วนะคะ จะไปยังท่าเรือนะคะ เพื่อข้ามไปที่ท่าเตียนเนาะเพราะว่าจะไปวัดโพต่อนะคะ ก็ EP นี้น่าจะจบแต่เพียงเท่านี้ที่วัดอรุณนะคะ ไปกันค่ะ ไปที่ท่าเรือก่อน เดินออกมาดูรอบข้างวัดบ้างนะคะ โอ้พระวิหารใหญ่มาก แล้วนะคะที่จะนั่งเรือข้ามฟากไปที่วัดโพเนาะ นี่ ค่าโดยสารข้ามฟากคนละ4 บาท ข้ามฟากกัน ค่ะทุกคนคะก็จะนั่งเรือข้ามฟากไปวัดโพนะคะ นี่ตรงนี้ก็จะนั่งอีกต่อหนึ่งเนาะ ค่ะก็เดี๋ยวจะไปต่อที่วัดโพนะคะ ก็จะขอตัวจบ EP นี้แต่เพียงเท่านี้วัดอรุณนะคะ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามแอร์ปอด้วยนะคะ สวัสดีค่ะบ๊ายบาย ทุกคนคะนี่เลยจะบอกว่าเป็น